สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาเล่นบ้านบาร์บี้นะคะ
นั่นพูดแบบพี่น้ำอุ่นนะลูก
น้อง น้องน้อง น้องแคร์
อย่าอ้าปากกว้างเองนะไม่ใช่สาวแดง
อ๋อน้องเอแคร์ค่ะพี่น้ำอุ่นค่ะ
เอา
อันนี้จะเป็นบาร์บี้
เดินเลยเดินในบ้านเล่นในบ้านเอาบาร์บี้ไปนอนไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่า
ไปนั่งกับพี่กันดีกว่า ลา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 
ได้กลับไปนอนอีกเด็กตั้งหลักแล้วก็เช้าเลย
คัด
เอ้ย
นางเอกห้ามไอ เวลาท่องบท
นี่นะคะจะนั่งกันหมดแล้วนะคะ
กัดกัดกันหวางไง เนี่ยบ้าเหรอ
แล้วข้างบนจะมี
ได้ไปแล้วต้องไปแล้ว
ไม่ต้องแนะนำแน
พัด ล
ว
ม
เอาพัดลมเอาเล่นเล่นเป็นละคร
มันจะแค่ตามอยู่แล้ว
เอลซ่าไปเดินไปไหนบ้าง เอลซ่าเดินไปตลาดไปซื้อกับข้าว
วันนี้แอเรียล
มันน่าจะหมายแบบแม่ไม่ว่าแต่ว่า
อ๋อเหรอแอเรียลเหรอ
เอลซ่าไปซื้อขนมดีกว่า
มันดูว่าแม่ไป หนูไปก่อนมันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก็ให้ไปต้องแต่หลังโมก
อาอาซ่าฉันไปด้วย
ไม่ให้ไป
อย่าไปสามโมงไปเดี๋ยวตีไปหนังตีนั่นไม่รู้เราไม่รู้ว่ารถ
เอาไปด้วยสิ ไม่ใส่รองเท้าเหรอ
ไปก่อนไง
เดี๋ยว
แต่นี่ที่ไปก่อนมันไม่ใช่ถ้าไปไปอยู่กับบ้าน
แต่แม่ก็ไปก่อนไงไม่ใช่ปลื้มไปอยู่บ้านมัน
มึงไปนั่งนาน แต่อยู่กับบ้านได้แต่มันนั่งกับบ้าน
ไม่อาบน้ำก่อนเหรอเอลซ่า
แกนี่ต้องนั่ง
นอนบ้านพี่
ไม่
นอน
ออนเนี่ย
อยาก ไม่อยาก
ถึงจะได้
ไม่ต้อง
ก็อาบไปคือแต่จะไม่โคย
ดีเลยพอรถมาถึง
อืมก็เธอใส่รองเท้าให้เสร็จก่อนเลย
คือไปเรื่องว่าคือถ้าไปยันอย่าไป คือถ้าเดี๋ยวขึ้นรถตามนี้เดี๋ยวจะไป
ไป
เอายกขึ้น
กับป้ามันถึงหนัง
ด้วย
เอายกก่อน
ได้ถ้าไปขึ้นเดี๋ยวนู้นมันได้หนังเหมือนบ้ามันไม่
น้องเคเลย ปรับปรับตัว
เอายกก่อน
เราไม่รู้เมื่อเราก็ไปจาก
ห้ามพูดใต้นะ เวลาลง YouTube อ่ะ
แต่ก็ได้ขึ้นรถเดี๋ยวตามเนี่ยสามโมงสามหลังโมง
อืมลงนั่งข้างบนค่ะ นั่งข้างบนนะคะ
ถ้าที่ไป
โอเคฉันไปด้วย
ตอนนี้ไปเที่ยวกัน
ไม่ให้ไป
ไป
ไม่ได้
ไปตลาดกันเลย เอาถอยหลังก่อน
แต่ฉันไม่ให้เธอซื้อ
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถอยหลัง
ไปหน้า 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 ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไปไหนคะ
ตลาดค่ะ
อ้าว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ตลาดค่ะไปเลยค่ะ
ไหนแม่ค้า
แต่ฉันไม่ให้เธอซื้อ แม่ค้าค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีคะ
ขอรับไข่เจียวก็ได้ รับหมู
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เอาถือไว้ด้วย ถือไว้ด้วย ขอแม่ค้าเดินไปก่อนนะคะ อุ้ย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 ไอ้แกพี่ทำพี่ทำไม่ไข่ดาวไข่ดาว
นางกำ นางกำ
ไหนน้องเอาเอาน้องเป็นไหมค่ะ
แต่ทำให้นะคะ
ค่ะ นั่งรอตรงไหนเหรอคะ
นั่งรอจะกินที่บ้านเหรอคะ
ค่ะ นั่ง นั่งรอเอากินที่บ้านนะคะ
นั่งรอตรงนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอไข่ดาวหมู แล้วก็
คัด
นอนอ่ะ
ผู้กำกับสั่งกี่ครั้งแล้วว่าเวลาเล่นละครห้ามไอ
ขัดลาแล้ว ไม่ทันแล้ว
แม่ค้าทำอะไรคะ
ทำไข่ค่ะ
อ๋อ เห็นเสียงฟู่ฟู่นึกว่าแก๊สรั่วค่ะ
แก๊สแก๊สมันแก๊สมันไหม้แล้วค่ะ
แล้วก็เอา แล้วก็ เอามะเขือด้วยนะคะ
มันไหม้แล้วค่ะ มันไหม้แล้วค่ะ
มาลาเร็ว
มันเอาไม่ออก
อืม
Cut scene สาม take เจ็ดสิบแปดจุดหก
นี่ค่ะถ้าเอา
เดี๋ยวอันนี้นะว่าปล่อยนู่นหลังพี่บ้า
เดี๋ยวขอเดี๋ยวฉันไปที่บ้านก่อนนะอืม
แอน
จะจบยังละคร
ยังตั้งนาน
จะห้านาทีแล้วนะ
ไม่จะนาน
คนติดไม่เป็นนะโทรศัพท์ปิดเน็ตปิดแก๊สปิดไรเยอะของแกปิดเที่ยงวะเคยไล่มันอ่ะเบามาได้ดิ
ไป กันเลย
ได้เดียว
ไปไปกันเถอะ
ไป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 
พวกเบาไล่ ไม่จ่ายบ้ามัน
เห็นจักรยานยัง
ก็อยาก เริ่มขี่แล้ว
เรือก็ต้องโอ้ยกู อ๋อ เรื่องแม่เลย
ว้ายจักรยานล้ม
นานุ้ยเขาทัก
จักรยานล้มเลย
ก็ดีเย็น
รีบลุกมาดิ
กูตอดเร็ว
ใครเป็นคนทำนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอ็นแม่ได้หรอ ใช่แม่ เอาไปเลย แม่กับหมอนุ้ย
มากินข้างนอกกันดีกว่า
ฉันไม่กินนะ
ไปขยับแล้วนี่
พอหรือยัง
ยัง ได้
ไม่เห็นพูดอะไรเลย บาร์บี้ไม่เห็นพูดอะไรเลย
สวัสดีค่ะ
อื ม สวัสดีครับ ใกล้เกิน ใกล้เกิน
สามโมงถึงนะ ไปปลอมมึงเลย
เห็นไหม
สวัสดีค่ะ พูดเลย
สวัสดีค่ะ
มากินอาหารได้แล้วแอลลี่
เลย
ไม่อยากกิน
ถ้าหนูเล่นหนัง
ฉันไม่อยากกินเลย
มันน่ะไม่ปลื้อเลยแต่ต้นน่ะ
กินอาหารดีกว่า
นั่งคนเดียว
นี่ก็ต้องกินอาหารกัน
อืม อืม
กูเกินเลยพักกูละ
อืมอืม
ไปซื้อขนมดีกว่า
ไป
หมดแล้ว
แวะไปเลยมันอยู่นะกินอยู่มา
อะไรล่ะ
เฮ้ยมะเขือหมด
ไปซื้อขนม
อืมอืม
รถตรงนั้นคือก็พอได้แค่
ไปซื้อขนมดีกว่า ไปซื้อขนมดีกว่า ไปไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่ก่อน
ไม่ให้ไป
มานี่ฉันไม่ได้ไปกับเธอฉันจะฝากเอาไปไว้
ไม่พาไป แม่ค้าขา
แม่ค้าอยู่นี่
เอ็ดมาติด
เอ้า
โอ้ my god
นี่แม่เดียว
เตะจานข้าวเลยบาร์บี้
ค่ะจะรับอะไรดีคะ หนูเล่นเอาเองเลยค่ะฉันจะจัดในบ้าน
ได้เลยค่ะ ใครจะกินบ้าง
เอาจานข้าวไว้ให้ดีจ้ะ เดี๋ยวจานข้าวเอาไว้เนี่ย
อ้าวเตะจานข้าวกันใหญ่แล้ว <laughs> พอหรือยัง อ้าวคาก
ต้องไปหาหมอ เออ
เอา
เดี๋ยวฉันไปอาบ
bye bye ท่านผู้ชมได้แล้ว
ไม่บายบาย
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
กลับมานี่ก่อนจะมืดแล้วมานอนได้แล้ว
ยายอ้อยว่าบางคนขอขอให้กินตัววัวมันตาย
โอ้ยนอนง่วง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 นอนแล้วนอนแล้ว วันนี้ก็หลับแล้ว
สวัสดี
เอาพูด
บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้ก็ขอลาก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเคด้วยนะคะ
กดทักไปด้วยนะคะ